มาได้ทีเล็กเท่าไหร่พี่ยี่สิบวิเหรอ
แปด
ฮะ
แปดนาที เหลือเฟือ
เฮ้ยมามาเดี๋ยวมึงรอดึงพี่หน่อยพี่พี่ลงไปถ่ายประมาณเนี้ย พอมันจะลงมา
เห็นไหมแค่นั้นก็พอมั้ง
มาเลยใต้ลงมาเลย เร็วเร็วเร็วขอรออยู่ข้างหลัง
อะไรเนี่ยเอาเจ๊แล้ววะโหย
เหยียบเก้งลงไปหน่อยเว้ย เร็วเร็วใต้
อ่ะเจ๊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 จะมาถ่ายเงี้ยเนี่ยเลยนะแชะเป็น อ้าวเร็วตุ๊ดลงแล้ว
เจ็บเท้าเลยอะ
ช้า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 
หุยเลือดไหลเลยอะ ขาหัก
เราวิ่งยังไงเนี่ย
เจ็บแบบเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอรอให้มันน่าผ่าน
ตายทับกระจกหน่อยเดี๋ยวกระจกหัก
ไปไปไปลงไปเรื่อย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  ตัดขวามาขวามาขวาไปขวานิดนึงเดี๋ยวปีนล่อง ลงล่องไป
ไปน้อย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 
เร็วเร็วเร็ว ไป เออ
ปล่อยไหลปล่อยไหล
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายลงไปซ้าย ขวาลงล่องไป
จบแล้วจบแล้วหมดแล้วเนี่ย
สองนิ้วชูสองนิ้ว เอ๊
ซ้ายขวา รถพร้อมปีนล่อง เดี๋ยวปีกหักเออ ความล่องไปเรื่อยๆ เบาๆไม่ต้องรีบ เดี๋ยวแข็งกระแทก
จริงๆนั่งอยู่บนรถก็ได้โอ้โห
กลัวมันเหมือนเขาขึ้นไง
สบายสบายแล้ว
ปีเตอร์อย่าเพิ่งจะเพิ่งมา
เอ๊ คนห้อยท้ายไงแล้วสองใต้ข้างใต้อ่ะเดี๋ยวโอ้โหภาพเลี่ยไปกับคัสซี คานรถ <laughs> ลากไปกับพื้น ซูมตามไปดึงซูมตามไปพื้น้
โอ
เดินด้วยซูมไม่พอ